เด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ และสำนึกในมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 ทสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ กลางเรืออันมีองค์พระธาตุพนม
เดียวกันเลยกับท่าอุเทน
องค์พระธาตุพนมศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก และรายล้อมไปด้วยพระธาตุประจำวันเกิด เชิญชวนผู้มาเยือนได้ไปไหว้พระธาตุประจำวันเกิด เพื่อความเป็นสิริมงคลได้แก่วันอาทิตย์ พระธาตุพนมอำเภอธาตุพนม วันจันทร์พระธาตุเรณูอำเภอเรณูนคร วันอังคารพระธาตุศรีคูณอำเภอนาแก วันพุธพระธาตุมหาชัยอำเภอปลาปาก วันพฤหัสพระธาตุชัยศรีอำเภอนาว่า วันศุกร์พระธาตุท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทน และวันเสาร์พระธาตุนคร และยังมีพระธาตุจำปาอำเภอโนนสวรรค์ และพระธาตุมรุกขนคร ที่มาประกอบกันบนฐานดอกบัวที่มีกลีบอ่อนช้อยเรียงร้อยสวยงาม ที่เบื้องหน้ามีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ที่สร้างขึ้นเพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทย นอกจากเป็นสัญลักษณ์แล้ว ประติมากรรมที่ถูกสร้างขึ้นในสถานที่แห่งนี้ ทุกสัดส่วนล้วนมีความหมายเดียวกันทั้งสิ้น อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตั้งอยู่ใจกลางวงเวียนระหว่างถนนราชดำเนินกับถนนดินสอ โดยสร้างขึ้นในสมัยของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 หลังจาก 7 ปีให้หลังที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยเป็นผลงานการออกแบบของหม่อมหลวงปุ่มนามกุลซึ่งได้ออกแบบโดยการนำสถาปัตยกรรมแบบไทยมาผสมผสานเข้าด้วยกันและควบคุมการก่อสร้างจนแล้วเสร็จโดยศาสตราจารย์สิงห์ธีระศรีบิดาแห่งศิลปะร่วมสมัยของไทย กลายเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามและสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ส่วนท้ายเรือมีองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี